พันดี To Be ทู for ดีสู่สังคม To be number one
To Be Number One ให้โอกาสสร้างกำลังใจ
ให้โอกาสสร้างกำลังใจ มอบพื้นที่คืนคนดีกลับสู่สังคม
มอบพื้นที่คืนคนดีกลับสู่สังคมชมรม
ชมรม To Be Number One สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกำแพงเพชรสวัสดีจ้า
To Be Number One สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกำแพงเพชรสวัสดีค่ะ
ในเลขานุการชมรมจ้า
ลูกว่าอะไรนี้ครับ
และหนูมินตาสมาชิกค่ะ
และหนูมาสมาชิกชมรมค่ะ พวกเราจะร่วมมือกันแก้ไขปัญหายาเสพติดและจะรวมพลังกันเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
พวกเราจะร่วมมือกันแก้ไขปัญหายาเสพติด และจะรวมพลังกัน พึ่งยาเสพติด
ชมรมของเราก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดในทุกช่วงวัย ตั้งแต่เด็กและเยาวชนจนไปถึงผู้ใหญ่ กรมคุมประพฤติจึงน้อมนำโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เพื่อแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดภายใต้การดำเนินงานตามโครงการ To Be Number One อย่างต่อเนื่องเข้าสู่ปีสี่ดังนี้ค่ะ
เรามีการจัดทำแผนปฏิบัติการของชมรมที่สอดคล้องตามยุทธศาสตร์หลักของโครงการที่ระบุรายละเอียดของกิจกรรม วัตถุประสงค์ระยะเวลาเป้าหมายงบประมาณ และผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน เรามีการดำเนินงานภายใต้กรอบของชมรมสามก
สามกและสามยอ
ถูกต้องชัดเจนตามหลักเกณฑ์ดังนี้กองที่หนึ่งกรรมการกรรมการผู้จัดการแต่งตั้งและสรรหา มีโครงสร้างประกอบด้วย ประธานรองประธานเลขาเหรัญญิกกรรมการหกคนรวมสิบคน แบ่งฝ่ายการทำงานสี่ฝ่ายคือ ฝ่ายจัดหาทุน ฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายประชาสัมพันธ์ และฝ่ายติดตามประเมินผล ซึ่งเป็นตำแหน่งสมาชิกครอบคลุมในธุรกิจของกรมคุมประพฤติ โดยมีคำสั่งกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน มีระเบียบปฏิบัติและข้อบังคับของชมรม มีการประชุมสมาชิกเพื่อปรึกษาหารือวางแผนงานจัดทำโครงการกิจกรรม มีการจัดทำวาระจดบันทึกและทำรายงานการประชุม ซึ่งกรรมการของเราต้องเข้าร่วมประชุมด้วยก่อนสองในสามจ้า
กอที่สองกองทุนเรามีบัญชีกองทุนชมรมโดยเฉพาะมีระเบียบเบิกจ่ายชัดเจนมีการบริหารจัดการกองทุนที่ดีมีบัญชีรายรับรายจ่ายโดยคณะกรรมการแหล่งที่มาของกองทุนประกอบด้วยหนึ่งการบริจาคจากอาสาสมัครคุมประพฤติและผู้บริหารบริษัทเฉาก๊วยชางลาวสองการสนับสนุนจากส่วนราชการเช่นมูลที่ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดและกองคุมประพฤติสามการลงทุนจากเงินรางวัลการประกวดการขายผลิตภัณฑ์ของชมรมเช่นน้ำยาล้างจานปุ๋ยอินทรีย์และการจัดตลาดนัดคนดี
To be number one
ให้สมาชิกนำสินค้ามาขายนำรายได้เข้ากองทุนฝากถอนหมุนเวียนทุนในบัญชีชมรมเบิกจ่ายสองในสามตามมติที่ประชุมและระเบียบหลักเกณฑ์ที่กำหนดและทำบันทึกรายการต่างๆลงในสมุดบัญชีรายรับรายจ่ายให้เป็นปัจจุบันเพื่อความโปร่งใสและคอร์รัปชันการนำเงินไปใช้เพื่อกิจกรรมของชมรมเท่านั้นปัจจุบันมีเงินหมุนเวียนทุนในบัญชี สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบสาม บาทหากในอนาคตเรามีเงินมากพอเราจะนำเงินให้สมาชิกกู้ยืมไปใช้เพื่อการประกอบอาชีพต่อไปครับ
กอที่สามกองทุนชมรมของเรามี กอที่สามกิจกรรมชมรมของเรามีกิจกรรมที่หลากหลายแต่ละกิจกรรมมีสมาชิกไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบห้าทุกกิจกรรมล้วนเป็นประโยชน์ต่อสมาชิกเปิดโอกาสให้สมาชิกได้แสดงความคิดเห็นแสดงความสามารถกล้าแสดงออกพร้อมยอมรับข้อผิดพลาดสร้างโอกาสให้กับตนเองพร้อมยอมรับโอกาสจากสังคมสร้างความภาคภูมิใจพร้อมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เป็นไปในทางที่เหมาะสมซึ่งสอดคล้องกับสามยุทธศาสตร์หลักของโครงการดังนี้
ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งการรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจำนวน ยี่สิบห้า กิจกรรม ประกอบไปด้วยการรับสมัครสมาชิกอย่างต่อเนื่องโดยการใช้ คิว อาร์ Code อยู่ที่ไหนก็สมัครได้ ปัจจุบันมีสมาชิกที่เป็นผู้คุมประพฤติผู้ใหญ่ทั้ง โทษลดโทษเด็กและเยาวชน ผู้เข้ารับการฟื้นฟูพ่อแม่อาสาและอสครวม สี่พันหกร้อยสิบ คน มีการจัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์โดยการเปิดเวทีโชว์ความสามารถให้กับสมาชิก เช่นร้องเต้นเล่นกีฬา ร่วมทำกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ เช่นรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาล
ขับขี่ปลอดภัยไม่ใช่สารเสพติด
ขับขี่ปลอดภัยไม่ใช่สารเสพติด ร่วมกับสำนักงานขนส่งและป้องกันภัยจังหวัดกำแพงเพชร จัดกิจกรรมรับรายงานตัวณศูนย์ประสานงานอาสาสมัครคุมประพฤติทั้ง สิบเอ็ด อำเภอ เดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อรวมพลคน TO BE จัดกิจกรรมดีๆให้กับสังคม เช่นบำเพ็ญประโยชน์ณที่ว่าการอำเภอวัดและโรงเรียนค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในวันยาเสพติดโลกและโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ทุกอำเภอเพื่อให้ความรู้แก่ผู้ปกครองเด็กและเยาวชนให้ตระหนักและมีส่วนร่วมในการป้องกันลูกหลานไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมีการตรวจหาสารเสพติดในกลุ่มผู้ถูกคุมความประพฤติคดีคดียาเสพติดและเจ้าหน้าที่ร่วมกับโรงพยาบาลกำแพงเพชรและจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ลดโลกร้อนตามโครงการกิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติร่วมกับอาสาสมัครคุมประพฤติและเผยแพร่ผลงานทางเสียงรับสายไลน์เพจและโปรโมทเฟซบุ๊กของชมรมผลจากการจัดกิจกรรมในยุทธศาสตร์ที่หนึ่งพบว่ากิจกรรมมีความผลจากการจัดกิจกรรมในยุทธศาสตร์ที่หนึ่งพบว่ากิจกรรมมีความเหมาะสม ช่วยปรับเปลี่ยนค่านิยมไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดช่วยปรับพฤติกรรมของสมาชิกให้ไม่กลับไปกระทำอีกซ้ำอีกด้วยจ้า
ยุทธศาสตร์ที่สองการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนจำนวน สิบห้า กิจกรรมมีกิจกรรมเด่นๆคือ หนึ่ง การเสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพสมาชิกให้ช่วยเหลือผู้อื่นได้ โดยการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด การจัดค่ายคำปรึกษาเชิงจิตวิทยาแบบกลุ่มตามโครงการ TO BE คืนคนดีบางกำแพง สอง เรามีการจัดกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือสมาชิกให้เข้าโครงการ
ใครติดยายกมือขึ้น
ใครติดยายกมือขึ้น
เพื่อช่วยเหลือสมาชิกที่ยังมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยการสอดส่องดูแลคัดกรองสมาชิกด้วยการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดอย่างต่อเนื่อง หากพบเสพส่งบำบัดรักษาในระบบสมัครใจตามความต้องการของสมาชิกและครอบครัว ส่งบำบัดและจำนวน ยี่สิบสอง คนผ่านเกณฑ์บำบัดและจำนวน สิบสี่ คนพ้นคุมประพฤติและจำนวน เก้า คน ที่เหลืออยู่ระหว่างบำบัดและปฏิบัติตามเงื่อนไข ผลจากการจัดกิจกรรมในยุทธศาสตร์ที่สองพบว่าสมาชิกที่เข้ารับการบำบัดสามารถผ่านเกณฑ์การบำบัดตามโปรแกรมได้อย่างครบถ้วน มีภูมิคุ้มกันที่ดีมีงานทำและไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและพ้นคุมประพฤติแล้วครับ
ยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีจำนวนหกกิจกรรม มีกิจกรรมดีๆดังนี้ หนึ่ง มีการจัดกิจกรรมร่วมกับชมรมเครือข่ายเดิมจำนวน สี่ ครั้ง โดยร่วมกับโรงเรียนเรืองวิทย์ บริษัทบิ๊กซี และเรือนจำกลางกำแพงเพชร สอง ช่วยพัฒนาศักยภาพสมาชิกแกนนำเครือข่ายเดิม โดยการถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์การทำงานโครงการ To Be Number One จำนวนหนึ่งแห่ง คือชุมชนบ้านโพนทะเลจังหวัดกำแพงเพชร ผลจากการจัดกิจกรรมยุทธศาสตร์ที่สามพบว่าเกิดเครือข่ายในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเกิดความรู้รักสามัคคีกันในกลุ่มคน To Be Number One สรุปผลจากการจัดกิจกรรมทั้ง สาม ยุทธศาสตร์พบว่ามีการดำเนินงานทั้งสิ้น สี่สิบหก กิจกรรม จำนวนและประเภทของกิจกรรมมีความหลากหลาย เกิดประโยชน์และเพียงพอต่อความต้องการของสมาชิก กิจกรรมมีความเหมาะสมและสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ทุกยุทธศาสตร์ค่ะ
สำหรับการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรามีการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนร่วมเป็นกรรมการที่ปรึกษาและสนับสนุนงบประมาณบุคลากรและงานวิชาการนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรสาธารณสุขและศูนย์ยาเสพติดจังหวัดอบตมหาชัยคณะกรรมการฟื้นฟูอาสาสมัครคุมประพฤติและบริษัทบิ๊กซีสาขากำแพงเพชร สอง มีหน่วยงานและผู้ที่เกี่ยวข้องที่ให้การสนับสนุนเข้าร่วมกิจกรรมกับเราทุกกิจกรร เช่นกิจกรรมตลาดนัดคนดี To be number one การฝึกอบรมวิชาชีพและมอบทุนให้กับสมาชิกตามโครงการ To be number one สร้างงานสร้างอาชีพค่ะ
การดำเนินงาน หนึ่ง เรามีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง จากการติดตามประเมินผลความพึงพอใจของสมาชิกในการดำเนินงานโครงการ TO BE คิดเป็นร้อยละเก้าสิบพบปัญหาการรวมตัวของสมาชิกเนื่องจากต่างต้องประกอบอาชีพ และแก้ปัญหาโดยวิธีการประชาสัมพันธ์กับสมาชิกจำนวนมากเพื่อสับเปลี่ยนกันมาเข้าร่วมกิจกรรม โดยการมีส่วนร่วมของสมาชิกและนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมและพัฒนาชมรมให้ดีขึ้น สาม มีกิจกรรมเด่นที่ชมรมภาคภูมิใจที่สุดคือ การได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนการประกวดผลงานชมรม TO BE ระดับภาคที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วเข้าสู่การประกวดระดับประเทศที่เมืองทองธานีในปีที่ผ่านมา ปีนี้พวกเราก็มาจ้า
ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมภายในชมรมหนึ่งใครที่เป็นสมาชิกมีโอกาสได้เข้าชมแสดงความสามารถในการนำเสนอผลงานระดับภาคต่างประเทศ มีโอกาสได้เข้าคัดเลือกทำงานตามโครงการไทยเข้มแข็งของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกำแพงเพชรสองชมรมได้รับมอบประกาศเกียรติคุณยกย่องให้เป็นชมรมที่มีผลงานดีเด่นด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากจังหวัดกำแพงเพชรสามสมาชิกแกนนำอย่างเราได้รับคำชมเชยให้เป็นผู้ทำประโยชน์ให้กับชมรมจากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกำแพงเพชร
สี่สมาชิกแกนนำที่เป็นแบบอย่างที่ดีเลิกเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมคือพี่ปั๊บกรรมการรุ่นที่สามปัจจุบันกลับไปศึกษาต่อระดับปริญญาตรีด้านคอมพิวเตอร์ธุรกิจเกรดเฉลี่ย สามจุดศูนย์ศูนย์ พี่โน้ตกรรมการรุ่นที่สี่ปัจจุบันเปิดร้านกาแฟปั่นเนาะรายได้เฉลี่ยตกวันละ สามถึงสี่พัน บาทและพี่ลูกว่าพนักงานบริษัทโทรคกิจบริษัทชั้นนำแห่งหนึ่งของจังหวัดกำแพงเพชรภายนอกชมรมหนึ่งมีการนำผลงานของชมรมไปเผยแพร่ขยายผลในโครงการค่ายการให้คำปรึกษาเชิงจิตวิทยาแบบกลุ่ม To be คือคนดีเมืองกำแพงสองมีผู้มาศึกษาดูงานของชมรมคือโรงเรียนบ้านลำมะโกกจังหวัดกำแพงเพชรถือเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณค่าของชุมชน
ความต่อเนื่อง หนึ่ง เรามีแผนพัฒนาชมรมระยะสั้นระยะยาว roadmap และพัฒนาความยั่งยืน สอง มีการรณรงค์ใช้สื่อและจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอจำนวนสิบสามครั้ง สาม มีการปรับกิจกรรมให้สอดคล้องกับความสนใจและความต้องการของสมาชิกตลอดเวลา เช่นการฝึกวิชาชีพและการมอบทุนประกอบอาชีพตามโครงการตลาดนัดคนดี To Be Number One
สี่มีการวางแผนและดำเนินงานถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องเพื่อสร้างและพัฒนาคนรุ่นใหม่เป็นประจำทุกเดือนในการปฐมนิเทศผู้เข้ารับการฟื้นฟูและผู้ถูกคุมความประพฤติห้ามีการจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพแกนนำสมาชิกชมรมอย่างต่อเนื่องโดยพาไปศึกษาดูงานในชุมชนบ้านทุ่งมหาชัยบริษัทบิ๊กซีและส่งเข้าร่วมชมผลงานการประกวดโครงการ To be Number One ในระดับประเทศค่ะ
หกมีการจัดเก็บตรวจสอบและพัฒนาระบบข้อมูลสมาชิกให้เป็นปัจจุบันทุกปีโดยใช้โปรแกรม Excel เจ็ดคณะกรรมการมีการปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมรุ่นนี้เป็นรุ่นสี่แล้วครับ
สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พวกเราสมาชิกชมรม To Be Number One ได้จัดทำสบู่เหลวและ face shield มอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์เพื่อใช้ในการป้องกันตัวเองในการปฏิบัติหน้าที่ และพวกเราก็สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้านล้างมือด้วยสบู่เหลวหรือแอลกอฮอล์บ่อยๆปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุมเชื้อโรคส่งผลให้จังหวัดกำแพงเพชรปลอดผู้ติดเชื้อปลอดผู้ติดเชื้อจนถึงปัจจุบัน
กำแพงเพชรเป็นศูนย์
เรายังมีการจัดตั้งตู้ปันสุขให้สมาชิกช่วยเหลือเพื่อนสมาชิกที่รับผลกระทบและการจัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ภายใต้โครงการ
คุมประพฤติร่วมใจป้องกันภัยโควิด
ทำความสะอาดบริเวณสถานีขนส่งจังหวัดและโรงเรียนบ้านโนนม่วงเพื่อทุกที่ปลอดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จ้า
พวกเราเหล่ากล้วยไข่พันธุ์ดีพร้อมที่จะแตกต่อต่อยอดโครงการ To be Number One อย่างต่อเนื่องและตลอดไป ขอขอบคุณทุนกระหม่อมขอบคุณ To be Number One ที่ให้โอกาสพวกเรากลับมาเป็นคนดีของครอบครัวและสังคมอีกครั้ง พวกเราขอสัญญาว่าจะเป็น คนเก่งคนดีที่ทำให้สังคมปลอดภัย
คนดีที่ทำให้สังคมปลอดภัย
ชาวกำแพงเพชรสดใสเพราะมีกล้วยไข่พันธุ์ดีอย่างพวกเรา สวัสดีค่ะ